สวัสดีค่ะ ได้เวลาเริ่มต้นดูแลสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ การใช้ชีวิตแข่งกับเวลา โหมงานหนัก พักผ่อนน้อย ละเลยการดูแลตนเอง ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือสุขภาพทรุดโทรมโรคภัยรุมเร้า ช่างรับเหมาปูกระเบื้องชาวนครสวรรค์ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตในแบบดังกล่าว จนวันหนึ่งต้องกลายเป็นอัมพฤกษ์และเขาผ่านพ้นวิกฤตสุขภาพในครั้งนั้นมาได้อย่างไร ไปติดตามจากคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณฟ้ารุ่นลุงครับ
เดี๋ยวนะ ทักสะเขินเลยนะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
อ่าเดิมแรกเลยทีแรกเลยจะเป็นอัมพฤกษ์ครับ คือปากเบี้ยวตาเหล่แล้วก็แขนเนี่ยจะชาไปข้างหนึ่งแต่ไม่ถึงก็ไหลตก
อืม ค่ะ ข้างข้างข้างนี้
ครับผม
ค่ะ
แต่ไม่ถึงก็ไหลตกที่ว่าทุกคนเรียกกันว่าอัมพฤกษ์ร้ายแรงหรืออัมพาตอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าปากเบี้ยวนี่คือมันมันมันตกมัน
จะค่ายใช่ครับ มันจะตกไปข้างหนึ่ง
ค่ะ แล้วเวลาที่เราพูดเราสื่อสารเราทานอาหารคือได้ได้ได้
ก็ไม่ถนัดครับ ทานน้ำก็จะไหลออกหมดครับลำบากมากตอนนั้น
โอ้แล้วอย่างนี้ทำมาทำงานได้เหรอคะ
ช่วงนั้นก็หยุดหยุดหยุดทำทำครับ ก็ลำบากพอดู
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปกติแล้วคือช่างหนุ่มจะมีหน้าที่ในการ
รับเหมาปูกระเบื้องครับ
โอ้ซึ่งเราก็ต้องแบบนั่งแล้วก็
ค่ะใช่ครับ
ค่อยๆทำค่อยๆทำปูทีละแบบ
แล้วก็แบกของขึ้นด้วย แบกของพวกใส่ถุงเนี่ยขึ้นไปชั้นสองบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ไปผสมปูนเองอะไรเอง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราทำงานหนักแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยทำให้เรา
อาจจะใช่ครับ
เป็นอัมพฤกษ์ คุณมีตอนที่ช่วงที่เป็นนี้ไปดูแลรักษากับคุณหมอด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าตอนแรกเลยไปโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลเขาบอกว่าเป็นอัมพฤกษ์แต่ว่าครั้นี้ว่าก็ไปหาหมอแผนเอแผนโบราณ
ค่ะ ค่ะ
มันแพ้เกิดอาการแพ้คือตัวแดงหมดทั้งตัวเลย แล้วก็ไปรักษาที่อนามัย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะฉีดยาให้ แล้วก็มารู้จักน้ำเห็ดด้วยก็ผสมกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเบา
คือเหมือนกับเราก็พยายามที่จะดูแลรักษาตัวเองไม่ว่า
ครับ
ทางไหนที่เขาบอกว่าดีก็จะพยายาม
ใช่ครับ
พยายามไปนะคะ
แล้วรักษามาคือหลายตัวครับ
ค่ะ
พอดีมาฟังคุณเพชร แล้วก็สั่งซื้อ
ค่ะ พอเราได้ทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกที่ทานที่ขวดแรกเลยนี่รู้สึกว่ามันจะสดชื่น พักผ่อนง่าย
ค่ะ
แล้วก็พอมาขวดสองอาการพวกนั้นก็จะเบาทุเลาขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วนอกจากอาการอัมพฤกษ์ที่ว่าเราเป็นอยู่ก่อนเรา
ก็จะมีภูมิแพ้
ภูมิแพ้ด้วย
ฮะแล้วก็เกี่ยวกับน้ำท่วมปอดด้วย
โอ้โห เดี๋ยวนะ
จะเป็นน้ำท่วมปอดด้วย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่พอกินน้ำเห็ดไปมันก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าเจาะมาแผลในข้างในมันอักเสบ เราก็ต้องไปหาหมอเรื่อย
ค่ะ
เพื่อจะเอายาแบบแก้คลายกล้ามเนื้ออะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ทานน้ำเห็ดไปด้วย
ค่ะ
ควบคู่กันไป
ค่ะ
ครับผม
มาด้วยอาชีพ
ใช่ครับละไม่ได้
นะคะ ละไม่ได้จริงๆนะคะ
ครับผม
ถ้าละไปเนี่ยคนแถวนี้เขาโวยเลยล่ะ
<laughs> ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไหมคะในนั่นคือสิ่งที่เราทำได้นะคะ
ครับผมครับผม ครับผม
แล้ววันนี้คิดว่าดูแลตัวเองได้ดีมากแค่ไหนคะ
ถามว่าดูแลตัวเองดีไหม ผมว่าผมดูแลดีครับ เพราะเช้ามาผมจะออกกำลังกายทุกวัน
ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ โอ้วันนี้ก็นอกจากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ยังมีวิธีแนวทางในการที่จะทำให้สุขภาพแข็งแรงอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งก็มีของขวัญมามอบให้ค่ะนะเป็นของขวัญจากธรรมชาติกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
ครับผม
เพื่อดูแลสุขภาพของช่างหนุ่มให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ในเมื่อร่างกายคือต้นทุนสำคัญในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ดังนั้นเราก็ต้องยิ่งใส่ใจดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ อีกทางเลือกง่ายๆ ในการดูแลสุขภาพของคุณ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ